หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วันนี้พี่เขยนะครับ พามาชมทุ่งนาของโยมพ่อนะครับ นี่ มาเจอต้นมะกอกนะครับ <coughs> เยี่ยมชมฝีมือของโยมพ่อนะครับ นี่ ฝีมือล้วนๆ นะครับ กว่าจะได้ข้าวมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านะครับ มาจนใหญ่นะครับนี่ โอ้ เสียดายบ่มีน้ำเนาะ คันมีน้ำเมืองไทยมันสิทันน้ำบ่เหรอนี่ฮะ โอ้ย นู่นนะครับ หลานน้อยนะครับ นะครับ ไปกับโยมพ่อก่อนนะครับ นี่ โอ้ คืองามหาเนื้อเขาแม่ง โอ้ หน้าทงข้างๆ นี่ก็งามอยู่เด้อนี่เด้อ นาของพี่สาวพี่เขยนะครับ ด้านนี้นะครับ นี่ ของโยมพ่อด้านนี้นะครับ เด้อ อีก 2 อาทิตย์นี่มันสิเหลืองบ่ฮึ เนาะ นี่นะครับนี่ อายุ 71 นะครับนี่ 70 เต็มแล้วย่าง 71 นะครับ ทำนาคนเดียวนะครับนี่ ส่วนโยมแม่มาให้กำลังใจนะครับ ขยันที่สุดนะครับนี่ กว่าจะเลี้ยงลูกโตนะครับ <laughs> ผู้หญ้าก็หลายเนาะ บ่มีงัวหมูใดกินหญ้าแน่บ่ ตัดไปคู่มื้อติ ตัดคู่มื้อจะได้คือหญ้าหลายแท้นะ หรือมันหลายหม่อง ป๊าด ข้าวหว่านบ่ไฮ่นี่เยอะนี่ ข้าวหว่านคือสูงแท้ ป๊าด ปีนี้สูงกว่าซุปีเด้นี่ ลงไปนี่ท่วมหัวแล้วเนาะนี่เนาะ
โอ้ย แต่ย่างคันแท้ยังบ่เห็นหัวเลย
ป๊าด ทีโถ โอ้ บ่ทีดอก แฮงทีแฮงห่วงที ทั้งพ่อพ่นก็ทักเกินเด้อนั่น ทีกันเด้อเขาเพิ่น พ่อพ่นก็งามกันเด้อเขาเพิ่น ข้าวเหนียวบ่คือเขาเพิ่นฮึ
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าติ ป๊าด เจ้าสิเกี่ยวไหวบ่ล่ะนี่
โอ้ย เอารถเกี่ยวมันบ่ได้ยากเลย
รถเกี่ยวบ่ยากติ โอ้
โอ้ มันมวยเนาะ บ่สวดครับ มันบ่ดีนะ
<laughs> มันบ่แม่นธรรมดาเด้ มันเริ่มลงแล้วเนาะ
ผมว่าก่อนนะ
นี่ก็นาพี่เขยนะครับนี่ เอ้า
มาละ มา
บนสิถ่าหลานเฮาก่อนบ่ ถ่าเฮาก่อนเนี่ย ไปยังผมกำลังเกียร์กันมา
เออ หลานก็อยาก
น้องน้ำมนต์นะครับนี่ โตแล้วนะครับนี่ หน้างามๆ เห็นบ่หน้าน้ำมนต์นี่เขางามๆ นี่
หน้าน้ำมนต์เห็นบ่ ปะตอก
นะครับ ข้าวงามเลยนะครับ
งามบ่ งามบ่
ขนาดต้นเตี้ยๆ ยังห่วงดีเนาะ โอ้ ข้าวงามเลยนะครับนี่ วันนี้นะครับ หลานก็มา เหลนก็มานะครับ น้ำฟ้ากำลังให้คุณตานะครับ ขี่หลังคุณตามานู่นนะครับนี่ ไข่สู่ไฮ่เลยเนาะโยมพ่อเนาะ สู่หมอหามันงามโพดบ่ มันคือล่ม มันล่มมันงามโพดบ่นั่น
โอ้ย มันล่มแล้วนะ
น้ำมนต์เขาลงไปนี่บ่เห็นหัวเลยเด้นี่
โอ้ย ย่างกันแย่งบ่เห็นอยู่
ตัวผอมๆนะครับ หลานนะครับนี่ เหลนน้อยนะครับนี่
นี่หน้าต่อมหน้ามนต์
หน้าน้ำมนต์กับเขางามเด้ หน้าน้ำมนต์นี่
หญ้าบ่มีบ่เสียน
ที่คักเนาะ
ให้เด็กก็บักต่อมบักอันนั้นเฮ็ด
แต่ข้าวพญาเหลี่ยมบ่ ที่คักเนาะเขาเพิ่นเนาะ ที่คักว่า โอ้
เพิ่นนังบ่ที่แบบ
มีน้ำอยู่บ่นี่ บ่มีเด้นี่
บ่มี น้ำมันแห้งแล้วมันหันมีอยู่
มีส่ำนี่จักวางจัก 40 ไร่เบิ่งเด้เนาะ
ตาพ่อมาแล้ว
นู่นนะครับ <laughs> น้ำฟ้านะครับ ขี่หลังคุณตามาเลยนะครับนี่
เอามันก็มวยตัวเนาะ หั่นเอามาหมดก้อนยังบ่
มันถอกเบิดแล้วเด้นี่เนาะ ถอกเบิดแล้วเด้นี่ ถอกเบิดแล้วเด้นี่
ถอกเบิดแล้ว
น้ำกะบกเบิด บ่ได้ใส่ฮอดลีได้ปีนี้ คือใส่อยู่
บ่
ปล่อยถิ่มเลยบ่มีน้ำติ
มันมีน้ำไหล
อันน้ำบ่ไหล อันนี้จักเทื่อเลยตินี่
โอ้ย ไหลไปจอกๆ
เอา ลังห่วงมันลงอะเด้ ลังห่วงนี่เขานี่ เด้อนะครับ นาของโยมพ่อนะครับ มา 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 คนดูมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พี่เขยนะครับ พามาเยี่ยมชมนานะครับ นาของโยมพ่อแล้วก็พี่เขยนี่นะครับนี่ น้องน้ำมนต์ น้องน้ำฟ้า โอ้ นี่มันโพดแล้วเด้นี่ ขนาดน้ำบ่มีวะ โอ้ เขาแม่
โอ้ ปลามันบืนน้ำบกแห้ง
พุ่น โยมพ่อไปเบิ่งปลาอยู่พุ่นเนาะ สิไปปล่อยปลา
มันงามกว่ากูปีเด้ ปีงามกว่าปีกายนี่
เอาน้ำมนต์โยนลงนี่บ่เห็นเลยหัวเลยในเขาเนี่ย
โอ้ย บ่ว่าแต่น้ำมนต์นะ <laughs> พ่อใหญ่ลงก็บ่เห็น
คนเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตาพล พูนแม่วาดอยู่พุ่น เก็บบักกอกอยู่พุ่น
เอาพ่อใหญ่เฒ่าหายไปเลย
นี่พ่อใหญ่เฒ่ามาหาปลา
หายไปไหนก็ไม่รู้
ตากแดดได้บ่ละหลานหน่อย ป๊าด คืองามหายแต่เขาแม่
ตากไปแน่ก็บ่เป็นหยังดอก
ได้บ่ละบาดนี้
เดี๋ยวลงไปปล่อย
หืม
ตาเฒ่าอยู่ที่
ไปเบิ่งให้ถ้ำไป นี่มาอยู่ฮ่มนี่มา นี่มาคนน้อยมา หลานน้อยได้บาด หลานน้อยสู้แดดบ่ได้เด้ ป๊าด เขาพญาพลคืองามให้แท้เนาะ หึ ป๊าด ห่วงทีจัดเลยแหม
ต้อม
บ่เฮ็ดนี่ โอ้ย ห่วงทีจัดเลยว่ะ งามกว่าปีมหาทางอันทายไปตอนนั้นใกล้สิพอเกี่ยวอันเด้นี่ปีนี้ งามกว่าปีนั้นอีกเด้นี่
ขึ้นที่แรกว่าสิบ่งาม
น้ำแกงบ่มีจักเทื่อติ
แกงบ่มี
ปกติน้ำจะท่วมนะครับนี่ แต่ว่าปีนี้น้ำไม่ท่วมนะ โอ้ ฝีมือโยมพ่อล้วนๆนะครับ ส่วนโยมแม่นั้นมีแต่ให้กำลังใจนะครับ มีแก่นี่แก่เดียวเนาะนี่เนาะ ก็ยังไคอยู่ หญ้าไปใส่เบิดตะกี้คือยังหญ้าหลายๆ
หญ้าหาย ขึ้นที่แรกมีแต่หญ้า ว่าสิบ่ขึ้นครับ ยุบลงมีแต่เขาบัด
โอ้
ว่าสิบ่มีเขาอยู่
ไฮ่นี่แฮงคักเนาะ ไฮ่นี่เนาะ แฮงแน่นคักเนาะ ไฮ่นี่เนาะ โอ้ คันแม่นสมัยเกี่ยวมือแต่กี้คือสิยอมไว้เนาะนี่เนาะ
มันสิเป็นแล้ว ต้องเบิดหลาย
ไฮ่นี่แล้วสิคักหลาย ไฮ่ถ้ำนี่ มีน้ำอยู่บ่ละบัดนี้
เอาน้ำเบิดละหมอ
น้ำอยู่เลิกๆ
ปลาลงมาปล่อย
น้ำอยู่เลิกๆ พุ้นแล้วบัดนี้ ตรงนี้จะเป็นนาน้ำท่วมนะครับ ปกติน้ำท่วมนะครับนี่ โอ้ ปกติน้ำท่วมข้าวตายนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าปีนี้เหลือนะครับนี่ ข้าวเหลือนะครับนี่ โยมพ่อจะนำเอาปลามาปล่อย น้ำอยู่หม่องใดล่ะน้ำ <laughs> โอ้ย เสียดายบ่หว่านเบิดเนาะ ปลูกดนแล้วบ่ต้นยูคานี่แหม ปลูกจักปีละต้นยูคานี่แหม เอาต้นยูคามาลงหลายปีแล้วบ่นี่ 2 ปีติ อันนี้ก็แม่นบ่จับอยู่นี่ ต้นจับอยู่นี่
แม่นเบิดอันนี้
โอ้ มีแต่โยมแม่สิขายแล้วเนาะบัดเนาะ
ก็ขายเอาเลยได้บัดยูคา
อ๋อ
เฮ็ดอยู่ลุ่มมือ เฮ็ดเป็นร่อง เฮ็ดเป็นคู่ซะแล้วก็ปลูกยูคา
ปลูกตามคู่ ตามคู่
เกี่ยวเงินนั่นเอง
เออ
ปีหน้าปีไหนก็ขายได้
บ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ปลูกต้นยูคาไปเลยติ
งัวควายก็ล่ามให้มันนี่เนี่ย
มันบ่มีน้ำจักเทื่อตั๋ว เหลียวเบิ่งเขานี่เนาะ
แห้งแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ทางลุ่มนี่บ่ได้เป่งน้ำยากตัวปีนี้นะ มันล่มลาดฟาดข้าวเหนียวเด้ ทางลุ่ม
นี่ข้าวเหนียวติ
ข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวไว้กินบ่เนี่ย
เหนียว
พอกินบ่เบิดนี่
โอ้ย กับข้าวพุ่นเหลือๆ พุ่นน่ะ
ปกติได้จักสอบสู่ปีหม่องนี้ ปีมันได้ ปีมันได้
ปีมันได้ก็ได้เป็นร้อยพุ่นนี่
100 กระสอบนะ
เออ
ป๊าดทีโต
80 ปีนี้ 80 90 ได้ดอก โอ้ ปีหนึ่งเกี่ยวเอาได้ 100 นะ 100 กว่าแน่พุ่นนี่
โอ้
ให้ 4 ไร่นี่
โอ้ย สิเกี่ยวไหวบ่คะแนวนี่
จ้างเขาเจ้าเบิด 6,000 เนาะปีนั้น
เกี่ยวนี่นะ
เออ
ป๊าดทีโต
ว่าก็จ้างมัดจ้างหยังอีกหมดแปด
ทั้งเทิงนี่แม่นข้าวเจ้าแม่นบ่บัดนี้
มันนี่เจ้าเบิดไปทั้ง
เจ้าไปฮอดเป็นเบิด หน้าติดพ่อใหญ่ดาวพุ่นเด้บัด
เจ้าเบิด
มีแต่ข้าวเหนียวแต่หม่องนี้นี่
ข้าวเหนียวกับท่งพุ่นล่ะ
แต่ตรงติดทาง โอ้
เฮ็ดเพื่อพอใส่นำเพิ่น
ข้าวเหนียวนี่ อันข้าวเจ้านี่มันเหลียวเบิ่งคือจั่งฮวงสิถี่กว่าข้าวเหนียวเนาะ เหลียวเบิ่งเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โยมพ่อนะครับ พามาชมทุ่งนานะครับนี่ ฝีมือคนขยันนะครับ ข้าวก็เลยงามขนาดนี้นะครับนี่
น้ำท่วมบ่มีฮวงปีกาย
เอา
น้ำมาท่วมมันมันนะ น้ำท่วมมัน
ก็เลยบ่ได้ภูเขาปานใด
ก็ได้ 70 สอบอยู่
ได้ 70 สอบ โอ้ย เอาละละ
รถลงเกี่ยวอ่ะ
ปีนี้บ้านนี้น้ำบ่ท่วมจักเทื่อเลยติ
น้ำบ่ท่วม ปีนี้ย่านได้ 90 อยู่อย่างปีแล้ว
โอ้ย ย่านแต่มันล่มทับกันนี่แล้วนี่
ล่มก็ให้บ่เป็นหยังดอก
มันเป็นฮวงแล้วเนาะ บ่แม่นล่มตอนม่านเนาะ
โอ้ คันมันหางใสแล้วจังล่มอยู่ไคเนาะ
แต่ว่าลางอันก็เริ่ม อันมันก้นงอลงแล้วเด้
มันงอแล้ว มัน
เริ่มงอแล้วเด้นี่
ฮวงใหญ่
ตึงเบิดอยู่ดอก ตึงเบิดอยู่ดอกว่า
สมบัติทีมได้ใส่ฝุ่นปีนี้ก่อน
อันนี้ข้าวเจ้าเนาะนี่เนาะ
หลาย
นี่นะครับ ฝีมือคนขยันนะครับ โยมพ่อนะครับ ด้านนี้เป็นนาของพี่เขยนะครับ ส่วนโยมแม่นะมีแต่มาให้กำลังใจนะครับ ก็เลยไม่องอาจไม่มาทุ่งนาเลยนะครับนี่
ไปเบิ่งตรงคุณบ่
ไป พาไปใส่กับไป
ไปลัด
ย่างไปเถียงก่อนก็ได้ จั่งค่อยไปโค้งพุ้นก็ได้ บ่ต้องบ่ลัดไปดอก
ลัดไปนี่ก็ได้
ลัดไปสานี่บ่ บ่ เอา คันเทียไปได้อยู่ดอกเนาะ ไปคันใดละ คันนี้บ่ บ่ฮั่วตัวคันเทีย
คันนี้บ่ฮั่ว คันลุ่ม
อันหุ่มฮั่วที่หนูหลาย โอ้ย บกเบิดละตัวน้ำนี่เนาะ
มันแห้งแล้วเด้อ แต่ว่าใช้อยู่ดินทรายนะ ดินชุ่มอยู่
มันไม่สิมีปลาขอนปลาแขนปีนี้เนาะ
บ่มีดอก
น้ำบ่มีหลายติ
โอ้ย น้ำบ่ได้ขึ้นมาใส่ปลา ปลาอยู่สาออกลูกก็สิอยู่กันหมดตัว ปลาสลิดได้หลาย
พุ้นโยมพี่สาวก็ไปถ่ายรูปอยู่พุ้น ลงคลิปเรียวนะครับ นี่คนขยันนะครับ โยมพ่อนะครับ ขยันจนเลี้ยงลูกโตมานะครับ นี่ ขยันทุกอย่างนะครับ เก็บหอมรอมริบนะครับ ขยันหาใช้จ่ายน้อยนะครับ เสียดายโยมแม่ไม่ได้มาด้วยนะครับ ไม่แข็งแรงแล้วนะครับ โยมแม่นะครับนี่ อันย่างทั่วอยู่บ่ อันแต่ละมื้อหน้าสองท่ง สามท่ง สี่ท่งนี่
ว่าสิไปพระพุทธงแล้ว
อันออกมานาแต่ละมื้อนี่มาเช้าปานใดแต่ละมื้อ
มาแต่เช้ามาเอาหญ้า
ตี 3 ตี 4 บ่แม่นตี 4 นี่มาฮอดนาแล้วบ่นี่ หรือตี 5 ตี 5 6 โมงจั่งมา แจ้ง มาแจ้งท่งพี้บ่นี่ หือ ออกมาแจ้งนาพี้บ่นี่
บ่ได้แจ้งมาแต่บ้าน
แจ้งมาแต่บ้านนะติ
ใส่บาตร เรียกมาซุมื้อ
อ๋อ
มันล่มแบบนี้
บ้านนี้ก็มาเกี่ยวข้าวติ มันเกี่ยวหญ้าติ
เกี่ยวหญ้าไปงัวเอา
เอารถอีแต๊กออกมาหรือหยังมานี่
เออ อีแต๊กมื้อเขาล้อ
ล้อพ่วงมอไซค์บ่
เอาล้อมา โอ้ย แห้งหมดเลยเนาะน้ำ
ทันอยู่ดอก เพราะว่า
ทันอยู่ดอกมัน
ตัวถอกก็ถอก ตัวกองลงก็กองแล้ว โอ้ งามไปเบิดเลยเนาะ ข้าวเนาะ งามเบิดเลยแถวนี้วะ แถวท้องขี้เอียดนี่ก็งามเนาะ
ใช่อยู่ โนนขี้เอียดแต่กี้บ่มีข้าวยังมีเนี่ย โนนทางนั้น
อันต้นยุงจั่งใดคือแผ่หั่นเด้ต้นยุง
เงาเดียวแล้วห่างออกไปมันป่งออกมาหมด
โอ้ย แผ่ก็บ่ใหญ่ดอก มันบ่มีฐาน บ่มีฐาน มันต้องมีดินให้อยู่เนาะ
บ่มีดินก็สิงาม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ นาของโยมพ่ออีกทุ่งหนึ่งนะครับนี่ มันเป็นช่วงนะครับ ซื้อใหม่นะครับ ก็เลย หม่องนี้บ่ค่อยงามปานใดเนาะ ดุดหนีบ่
เป็นนาใหม่บ่งาม
ฝุ่นบ่ได้หลายเนาะ สู้ท่งนั้นบ่ได้เนาะ แต่ว่ามีน้ำตลอด หรือสูบน้ำใส่นี่บ่
มาจากพุ่นก็สูบ มันน้ำมันก็ฮั่วลงโยดลงมาพี้
อ๋อ
ฮั่วข้างท่อนี่ มาพี้เบิด
อันจักแถวนี่แม่ หม่องนี่จักแถวนี่ แถวเดียวนี่บ่
แถวเดียวนี่
แถวเดียวแหลมๆ ไปนี่ติ
5 ไร่ 2 งานสิเป็น
5 ไร่ 2 งาน
ท่งหนึ่งนะ
ท่งนั้นจักไร่บัดท่งนั้น ฝากไปนี่
ยกไปนี่ข้างหน้าเลยบ่ บ่ 9 ไร่บ่ท่งนั้น
ท่งมูลโยมแม่บ่
ท่งพุ่นบ่
ท่งใดท่งมูลโยมแม่หึ
ท่งพุ่นเลย
เอาท่งนี่ซื้อเด้เนาะ
ท่งนี่ก็ซื้อ ท่งนี่ก็ซื้อ
ท่งนี่ก็ซื้อติ
ซื้อเด้
อ๋อ แต่ว่าซื้อล่าสุดนี่ตัวนี้
ซื้อล่าสุดตัวนี้
อ๋อ นี่ซื้อแต่สมัยบ่ทันได้บวชพุ้นเนาะ ภูเขาคูเตบ่นี่หือนี่หือ งามเนาะ คือเฮ็ดนางามแท้เนาะ พ่อใหญ่สิงห์นี่หือ
โอ้ย สิงห์เฮ็ดนา
ลูกบ่เฮ็ด
บอกมันน่ะ บอก แนะนำมัน
เอาฝุ่นมาใส่เด้อติ
ฝุ่นก็บ่ได้ใส่หลายเด้
เอามันนาดีอยู่แล้ว
บอกมันดุดนะ ดุดให้มันเสมอเด้อว่า น้ำใส่ให้มันเจือไปเบิด
มันมีรถไถเด้อติ แม่นเบิดบ่นี่เริ่มนี่ โอ้ หม่องนี้มันเนินเนาะนี่เนาะ
เป็นโนนเนาะ
อ๋อ ถี่จัดเลยเนาะเขาเนาะ หม่องนี้มันเนินบ่ได้เขาเด้นี่ตะกี้
ตะกี้ก็เป็นโนนเนาะ ก็ดุดออกมันก็บ่ทันได้คือกันเลย ซื้อสองเทื่อท่งนี่เนาะ
นี่บ่สิเฮ็ดนาปังหม่องนี้บ่
เออ ว่าเฮ็ดตรงนี้
โอ้ย ข้าวหลานเขยนี่มันถี่โพดนี่เนาะ มันถี่โพดเด้นี่
ถี่คัก
ถี่โพดเด้นี่เนาะ ส่ำนี่พอดี บ่มีหม่องเสียจักหม่องตั๊วข้าวปีนี้เนาะ
เสียแต่ไฮ่นั่นแหละ ไฮ่ละติดทาง
ไฮ่ละติดทางมันโคกหลายติ
น้ำบ่โหจักเทื่อ พัดจะเป็นนา มันบ่เท่ มันได้สูบน้ำใส่ได้จังมันนี่
ท่งนี้ก็ลงหลายแล้วตั๊วข้าวนี่เนาะ ข้าวลงแล้วตัวนี้เนาะ
สูบน้ำสายไง
ตัวถอกใหม่ก็ถอก
ล่มแล้วมันเท่มันงามหลาย
โอ้ ท่งนี้คักเนาะ ข้าวเหนียวแม่นบ่นี่หึ
เจ้า
ข้าวเหนียวมันใส่ไสบัดนี้
ใส่คว้างนั่นก็เทิง
ใส่ข้าวเจ้าขายเบิด
ใส่ขวด 3 ไร่
ปีนี้น้ำบ่ล้นคันแทจักเม็ดเลยแม่นบ่ปีนี้
น้ำจักเจ้า แห้งเลย
โอ้
สูบใส่ได้บางครั้งก็สูบใส่อยู่ บาดนี้คือสิไปแก่อยู่ดอก
นี่บ่มาสูบน้ำใส่บ่หั่น
เออ สูบน้ำ
โอ้ย พอแล้วละ
อันนั้นก็ยังอยู่หั่น
คือสิพอแล้ว นาก็ดิ นาก็
พญานาคก็ยังอยู่หั่นอยู่
นาดินทรายมันจะได้กระทันอยู่ดอก
ทันอยู่ดอก ออกแล้ว
แต่ว่าคันได้แห้งแล้วแก่ไวได้แท้ ได้สุกไวแท้ดีเนาะ บ่มีน้ำนี่
คราวเดียวแล้วมันดินซุ่มอยู่
ฝีมือโยมพ่อนะครับเนี่ย ทำนา หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ที่ด้วยกันนะครับนี่ แต่ใกล้ๆ กันนะครับ ปาด คือเฮ็ดแปนให้ได้กันแท้ มาเกี่ยวหญ้ามื้อใดล่ะนี่
เกี่ยวหญ้าก่อน
อ๋อ นาแปนนี่แสดงว่าคนดูได้นี่
มีน้ำพวกกันพวกอยู่
สูบน้ำมาใส่ติ โอ้ นาหมอเทก็ไคอยู่ตั๊วเนาะ ไคกว่าปี
แต่กี้
บ่แม่นนาพ่อใหญ่สิงห์เด้ติ นาพ่อเทเด้บ้านนี้ติ <laughs> ลื่นนอนมีรถไถก็บ่จักเนาะ
มันลวก มันลวก มันขึ้นมา มันงามหลาย
อ๋อ
มันลวกมัน
เพิ่นได้ฝุ่นมาแต่ไสคือสิเข้างามเด้
เอาฝุ่นปลูกมันเด้
อ๋อ
ดินปลูกมัน
ปลูกมันสำปะหลังติ
ใส่ปุ๋ยหลายๆ บัด ขึ้นมามันกว้าง อย่างมัน
ไฮ่สูงกว่าหมู่หั่นมีน้ำเนาะ
โอ้ ให้สูบน้ำ
สูบน้ำใส่ติ
สูบน้ำใส่มา
สูบใส่ไฮ่เทิงก็ซึมไปใส่กันเบิดติ
ไหลลงทางลุ่ม
ต้นแต้จะในห้านงาออกเนาะ มันบังเขาเนาะ
มันบังมัน
บังมันติ
ปลูกมันสิแล้วมันจ้างเขาห้านให้
ย่านบ่มาปลูกอีกดอกมันเนาะ
โอ้ย มันละ เพราะว่าเฮ็ดนาปังพุ้นว่า ให้บักเทมันหลอกออก นี่น้ำของมันเดี๋ยวมันเอาน้ำใส่
<laughs>
ก็บ่ทันได้งามปานใด ลอกดินออกเนาะ
โอ้ย หลายปีอยู่เนี่ย หลายปีนั่นสิงาม
คนได้เปิดเข้าไปงามดอก
โอ้ย คิดฮอดพ่อใหญ่จูมเด้เนาะ พ่อใหญ่จูมบ่ได้มาเบิ่งข้าวงามแล้ว เหลือแต่เสาปูนนี่แหล้วไว้ให้เบิ่ง
รถผู้ใดรถก็อันนี้บ่ หญ้าก็หลายอยู่ หญ้ามันไปเข้ามันละคือยังรถตะโกตัวนี่ ตะโกเบิ่งหน้าบ่
หลานน้อยนะครับนี่ น้องน้ำฟ้ากับน้องน้ำมนต์นะครับนี่ มาส่งถึงวัดเลยนะครับ หลานใครก็ไม่รู้นะครับนี่
นมไว้นี่
เอานมไว้นี่เหรอลูก
นมอะไรครับเนี่ย ไปเอากระต่ายก่อนไป ค่อยไปกราบพระเด้อ หลานสาวนะครับ ไม่ดื้อเลยนะครับเนี่ย แม่นถืกบ่เนาะนี่ เอิ้นมานำนี่เนาะ หลานใครก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ไปไป ถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าก่อน ตัวเล็ก ถอดรองเท้าก่อนมา ถอดรองเท้าเหมือนนี่ บุญหลวงปู่พาทำนี่มา ไป ไปกราบพระ ไปกราบพระ โน่น ไปกราบพระโน่นเด้อ โน่น <laughs> มานี่มา มากราบพระมา
นมเท่าปะ
ยาย กระต่าย ยายเจ็บตีน
บ่เจ็บดอก บ่เจ็บดอก ไปคุณยายหนึ่ง นี่ยายพากราบนู่นไป จะถ่ายลงคลิปเดียวเลยนี่เด้อ กราบพระสวยๆ อุ้มเมือนำซะมา กระต่ายนี่อุ้มเมือเรื่อยเด้อ หลานมาติดกระต่ายนะครับเนี่ย หืม
ตะบอน มา มาเร็ว
คันเว้าเป็นน่ะเป็นแนวนี้เนาะ เอิ้นแต่ตะพ่นตะพ่นนี่บ่ยามเอิ้นอยู่นี่ โอ้ย หยัง เสียงเพิ่นสิแผ่เมตตา เพิ่นปฏิบัติธรรมอยู่ข้างในพุ้น ในป่า อยู่ลานธรรม มานั่งเรียงกันมา ให้มหาถ่ายรูปมา นั่งเรียงกันให้มหาถ่ายรูปเด้อ นั่งสวยๆ จะได้ถ่ายภาพสวยๆ เด้อ น้ำฟ้าไปนั่งกับคนอื่นนะ น้ำฟ้าเด้อ
นั่งนำยาย นั่งกับยาย
โอ้ย เอา หนึ่ง สอง สาม พนมมือสวยๆ เด้อ ยิ้ม ใครไม่ยิ้มนี่ปรับ 500 ยิ้มอีก ยิ้มอีก นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง อ้าว ขอบคุณมากๆ เด้อ ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ
นี่เลยหลานนี่รุ่นนี้
อยากได้กระต่ายเด้นี่
<laughs> จับมือกระต่ายน้อย จับมือกระต่ายน้อย เอานั่งเฮี้ยงกัน มานั่งลงนี่หนู หนูนั่งลง บ่ไม่นั่งหันหน้าไปทางพี่ นั่งหันหน้าไปทางพี่
หมดเด้อ
นั่งลง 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 คือกันเลยครับกระต่าย คือกันเลยครับกระต่าย นี่
กระต่าย
เอาเดินทางปลอดภัยเด้อ
สาธุ